อืม
ก็โทนมัน
อืม
อันนี้คือ
เป็นเหงาได้เอามา
มา
อ๋อหมากกินได้เลยใช่ไหม รอต้องรออะไรก่อนไหม
ไม่เลยเดี๋ยวเอาปูอีก
เอาพลูอีก
เอาปูก็ปูน
ปูปูนนะคะปูน
อ๋อต้องรอพลูกับปูนด้วย
มันฝาดแต่มันไม่
คืนนี้ต้องกินกินหมด
นั่นหรอก
ปูก็ดี
มันประสาท
อ่า กินหมากครั้งแรกเนี่ยก็ตอนมาโคราชนะ
จ้ะ
ครั้งที่สองก็โคราช อันนี้ครั้งที่สาม
โอ้กินเคยกินด้วยกันไหม
โคราชอีก เคยครั้งแรกเมา
เขาว่าให้
โอ้
เขาว่าให้ดมก่อน
เมาหมาก
อ่า นี่อันนี้จะเป็นการกินครั้งที่สาม <laughs> ดูจะรอดไหม อ่า
รอดไม่เมาดอก
รอดนะ โอเค สูตร อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้คือ
อันนี้ดินเหนียวแดงมัน
ฮะ
อันนี้ดินเหนียวแดง
ดินเหนียวแดง ใช่ไหม เขาเรียกปูน
ปูน
เออ
อืม
ปูนจืด
ข้าวโถหมา
ปูมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาต้องใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอยาย
เดี๋ยว
หาบทบ้วน
ปูนไม่กัดปากหรอกนี่ปูนจืด
อ๋อ ปูนจืด
อาจารย์นี่หาจะให้หาถุงบ้วนได้ไปแล้ว
อ๋อ ต้องใช้ถุงบ้วนด้วย ท่านจะไปบ้วนตรงไหนอ่ะ
จะให้ที่ปะเอาถุงนี่บ้วนใส่
เรามาบ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวไปรถบ้าน
<laughs> เดี๋ยว โอ้ขังขนาดนั้นเลยเหรอ
ใส่ใส่ บ้วนได้น่ะ
บ้วนเนี่ย
จืดแล้ววะ
บ้วนเอาไปรถบ้านไหมวะ อืม โอ้เยอะขนาดนี้เหรอยาย
มันปูนจืด
ปูนจืด
ถ้าปูนนั้นมันปูนกัดปากปูนขมิ้นมันกัดปาก
อืม ถ้าเมารับผิดชอบด้วยนะ
ไม่เมาหรอกนะ
เอานะ
เอ๊
เอ เอเหรอ
เราใส่กินมาก่อนแล้วแค่ปูนใส่
กินกินอันนี้ก่อน
จ้า
เดี๋ยวไปเที่ยวเลย
โอเค แล้วก็
แล้วก็เอานี่ใส่
เคี่ยวให้แลก่อนแล้วค่อย
มากสูงแข็งมากสูงแข็ง
อืม
ไหนบ้านนก
พัดกินมาก
มันขมขมอ่ะ
เดี๋ยวผมยกอีกไม่ใช่เที่ยวไป
ฝาดฝาด
<laughs> อันนี้ไม่ขมอย่างเดียวเลย
มันฝาด
ใส่ปูใส่ปูนก็ได้
มันฝาด
ใช่เหรอ
เออใส่
ใส่เลย แล้วก็แล้วก็อุ้มไว้ก่อนก็ได้ยายเดือนเคี้ยว
อืม เย็น
อมไว้ก่อนก็ได้ อมไว้ก่อนอย่าด่วนเคี้ยว
อืม
ใส่แล้ว
อืม
มากสูงเกี่
เป็นไงเนี่ยบ้วนแล้วนี่ก็ได้บ้วนไหม
ใส่เม็ดมะขามดิ
มันมีน้ำบ้วน
มันมันต้องบ้วนไหมปกติอ่ะ
เม็ดมะ บ้วนออกมาไม่บ้วนก็ให้เขาไม่ให้กินมากกินดอก
เนาะ
นี่น้ำไหมนั่นแดง
เนี่ย
เมามาเจ๊
อืม
เมาดอก
แล้วเขาจะเคี้ยวทำไมเคี้ยวต้องบ้วนด้วย
เจ้าเวนไปงานดิ
อืม
เมา
เมา
รู้เลยเมา
เมาเป็น
อืม
เมาใจจะหาย
ยังไง
เอ็มจะจะ
เมาเป็นยังไง
ฮะ
มันมึนๆนะ
ว่า
คนมือนี่ผมไม่เคยไม่เคยกินจะมาบ้วนได้บ้วนยัง
นี่มันจบ จบขั้นตอนแล้วใช่ไหม
อืม
บ้วนแล้วจบขั้นตอนแล้วเหรอหรือว่าเคี้ยวไปเรื่อย
เจ็บไปก็ได้อมไม่นาน
อืม
แดงไหมจากปากชมพู
แดงแดง
อันนั้นเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ถุยน้ำหมัก
มาดูดิ
โอ้
ยาสี
เอาสีฟัน
สีฟันนี่
อันนี้ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
จ้ะ
อืม นึกว่าเอาไว้
อย่าที่ อย่าที่เด็กยาสี
เนี่ยนะ อ๋อ
ปากแดงแดง
แดงไหม
แดง แดง
แดงแล้วปากแดงแล้ว
ทำไมไม่ได้กลืนไม่ได้กลืนทำไมมันเมา
อืม
เอ๊ะ